สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งใน CHAY Hobby นะครับผม ครั้งนี้เราอยู่กับรถเหล็กจากค่าย Hot Wheels นะครับผมในรถรุ่นในรถ Subaru นะครับผม Impreza STi นะครับผม ตัวรถ รายละเอียดแต่เรามาแกะดูด้านในเลยแล้วกัน รอบนี้ก็มาเป็นสายแนว jdm นะครับผม นะครับออกมาแล้วตัวรถ สีสันสวยงาม นะครับเรามาดูใต้ท้อง ใต้ท้องก็จะมีเขียนไว้ว่า Hot Wheels นะครับผม Subaru Impreza STi Version นะครับผม แล้วก็เป็น Made in Malaysia ตัวรถโดยรวมมีสีน้ำเงินมีเกล็ดนะครับ นะผมเรามาดูรายละเอียดในแต่ละส่วนแล้วกัน นะครับด้านหน้าตัวรถก็จะมี ไฟทั้งสองด้านเป็นแต้มสีมานะครับผม และตรงมุมด้านนี้เล็กๆเห็นว่า ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมครับจะเป็นแต้มสีส้มมานะครับผมเล็กๆเป็นไฟเดียว แล้วก็ด้านหน้า มี ลวดลายเป็น เหมือนไฟตัดหมอกครับผมแล้วก็เป็นช่อง รับลมระบายอากาศ ด้านซ้ายของตัวรถนะครับผมมาใน ล้อแม็กสีทองสวยงาม แล้วก็ มีที่จับประตูที่จับเปิดประตูนะครับผมเป็นสองประตูนะครับผม แล้วมีกระจกมองข้าง ด้านท้ายของตัวรถก็จะมีท่อ ออกด้านซ้ายนะครับผมตรงป้ายทะเบียนจะมีสกรีนว่า Hot Wheels ตรงไฟท้ายทั้งสองด้านเป็นแต้มสีมานะครับผมมีไฟเบรก ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยแล้วก็ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์ ทรงสูงนะครับผม ด้านขวาของตัวรถก็ มีล้อแม็ก สีทองนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อพลาสติกนะครับไม่ใช่ล้อยางแล้วก็มี ตรงนี้เล็กๆเป็น ฝาน้ำมัน มีที่จะเปิดประตูนะครับผมมีกระจกมองข้างเหมือนกับด้านซ้าย บนฝากระโปรงหน้านะมี ฮูด เรียกฮูดไหมเป็นช่องดักลมนะครับกับช่องระบายอากาศนะ แล้วก็กระจกด้านหน้าเป็นกระจกใสคือเป็นกระจกใส ไม่ไม่เชิงว่าใสครับเป็นแบบ เนี่ยเป็นเหมือนสโมกครับผม สีลมดำนิดๆด้านหน้ามี การปัดน้ำฝน ภายในเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมพวงมาลัยขวา คันนี้เปิดประตูไม่ได้นะครับผม แต่สีสวยมากเลยคันนี้ เนี่ยครับเป็นสีน้ำเงินแล้วออก สังเกตตรงหลังคานะครับเนี่ยพอโดนไฟมันจะเป็นเกล็ดๆประกายครับผมสวยงามเลย ครับก็โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีเพียงแค่นี้ ก็คลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ